ไล่แท้ไล่แท้เนเน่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 โอ้โหเน่เน่เน่ละละละมันไม่ละตุบมันไม่เน่เน่เน่ตบโต๊บไปบ้โอยมันนัดอยู่พี่นี่เน่ยอดพี่น้องนี่แหละยาไทยทองของแท้ผมจะเป็นต้องอ่ะผมจะเป็นต้องไปกินดีท็อกซ์ดีแท็กเพื่อลดความอ้วนเนาะ กินนี้ก็ได้ประมาณสองโลต <|ja|> ักคนนี่ก็ไปห้องน้ำประทานละจะมีที่อมันมีตัวจิงยุหังยอันกากอยุกกอันนันสบายดีบกับชงตัวอี่เจสแนแนลนะตัวนี้จะจจกเนาะมันี้จะพาทุกคนมามาวัรยาบัรยาเหีียงงัว วัญญาเลียงงวส่งงอวอกไปขายยุจีนเนาะประเทศลาวนี่ก็มีกวัวตาเนี่ยงไปขายยุจีนปีหนึ่งตามกวัวสามสี่พันตเนนะที่ว่าจีนทับซื้อเนาะ<ต>มบรรยากาศสี่ห้าคนมาว่านเมืนเน่อเสริมสร้างอาศิพส,สรซึ่งสามีพครอบครัว ไปเบิ้งวิธีกันว่าเนาะทม่ได้ม่ใส่ต้นา้นต้นแดงบุมาสินม่ละมาเหมือนคือมาเซน้ำซื้อรเป่าเซน้ำอีเยาไปยับปลาพนมยังเต็มเต็มไปย่าปลาพนมเราเหมือนมือกินหวานหอมนุ่มแต่น้องงวกินบ่ได้อินร้อนเป็นนิ่ง แ่ย,ยากผูกแกนไ้แล้วออกจงนอยแล้วเจ้าขยามอาอ,มอ<า>ต,อง,ตองการเลี้ยงงวัวท่งควยเฮียนเหยนที่ยนไปนีำปฏิบัติไปโฮมแล้วก็แล้วคการเลียงงยเเล้ยงงวังะะว,งงงวนะสรงงวัวอไปจินสี่พันตัวต่อปี อ้เป็นลายขนาดมากอ่ะน,นีตน่ต้นนี้ก็แซ่บอยู่ต้นนี้โอ้บ่เห็นต้นมังเงียวมีป้ายจะดงพี่นอ้องมีครบทุกมังใหม่มังเงีว ที่กันว่ากันวันสาร์ไปรถบรรยากาศฝนตกฟ้ามืดขึ้นบ้านตอนฝนตกโบ่ออกไงตัวนี้แห้งกันกับบ้านมาเมื่อกี้นี้ฝนแห้งกันกับบ้านต้นแห้งๆมันมีแต่ไอีแม่บ้านมันกระเทินฟุกตอนแรกเข้าห้องอีแม่ กำลังจะออกมาฝนตกขวากฝนลกมาล็อกปอกเป็ดเขาย่านมันบ่วฝนอยู่ทงย่างอยู่ฮันเหลือจะว่านมันเหลือว่านคันเหลือปูง่ายนิดนึงดูวิธีการวานเสียสันมาเตือน มาแล้วไหมเปรมติดโควิดมาจากอีแปรมทางไอทางจามตากรแดงเนี่ยอืม ไม่แล้วไปจุบกันวัน ี่นเนี mm ่ยมปเี UH, yes. Hi, Man, ้ยไา้เจ้าแม่ไฮ้เจ้าแม่จะกับเอาเองได้แล้วพ่อพอแล้วมันเลยหอมมันได้อ่่นะ ใช่แล้วนี่งามดีนี่นี่มันบิดกลับมาแล้วล่ะเนี่ยมืดนเนาะมาจากมือการคงลายแมงแข็งต่อตะเกตตะเกตโอ้เอก็บลายเก็บลาย นี่นี่นี่ตัดยดม้เเอาไว้านี่นี่นดียตัวนึงแล้วพี่น้องเอวจะได้เอพะโอ้ยมันจีนยนีเยอซ์ลูกก็เพ่นกับกีตุกเพ่นกาตัดยดไม่ไว้ฝากนบินออกน่วมันฝาีบินไปคนละละพุ่นอ่เนี่ยมันบินกลับมาเอีกพรานี่ยบินเมื่อคืนเนี่ยต่มมือเสานี้ตัดฟนแห้งขนาดเอานะ ไปละลุยลุยลุยลุมาบนบนนจบเลยกันล้จับกล้องนี่โอ้ลายแท้ลายแท้นี่นี่นี่นโอโหลาละล่ไมละตุบมันไมี่นีนี่ตบไปปโอ้มันนัดอยู่พี่นี่นี่ปวดเท้า มันตกลงนี้บักเลยหลายนะนี่เด็ตัวหนึ่งทุกคนนี่มันบินลงมาแทบนีบักลยหลายตัวนะจะไปใส่หมดนี่ มาลัดท่าอย่พี่อเอามาเจอจะเป็นวิ่งเลยตัเดียวมันบินตกมาพีบอะไห,หลายนะเมื่อกี้นะก่เห็นม,มนันเลยโอ้น่ะบินออกหมดละเนเนเนมาละมาละพุ่นบินขึ้นเทิงพุน่นพุ่นนะบินไปทางลุงพุน่น นี่มันเกี้ยวมานี่ล่ะเกี้ยวมานี่ล่ะตัวนี้เกี้ยวมานี่ล่ะวังมันวังมันมันสิไปกระดกบินมานี่มันบินมานี่มันไปใส่แล้วอ่ะนี่มันอยู่นี่พี่น้องอึๆๆมันส้มกัดนี่ ไปเฮ็ดเจเนะไปตำเจ,จเจะขายปเป็นโลแพงนะ <c oughs> ครบทีมงานนะมัน เนต่าห้างเจ้าเนตีนเจ้าเนต้าอย่างบริเขาเถอะหอมหอนกลงนี้ได้พอมันมาบินมาเซาะกลงนี้หมดเลยบินหนีเมืหอาหแ่ทหลายวันนี้นล,ล,นนละ โอ้ยมาเลยแม่ลหมาไม่โตนะไปบเข้มาไปได้งไดม บ่า้อนไหมได้เกี่ยบนเพราจะแตกเอะเลยาบุยกขึ้นเกี่ยวกับปุ้งแค้วกับ้านละแล้วไม่เงมันเอาคำสัะหับมันงหัแป้งใหม่ตกนงนันงัดขึ้นเลยปลาหัมเมี้ง พ้ากูเลยเนี่ยพอไปกินเมนป์ควรนะผันเมนต์ก่ิน อยากมาอ้คน <mm ั er> ้น no> ก anyway> ็แม่ได้แล้วเนาะอยากขึ้นแม่คันโดดยโอ้ยอยากแทงมือะโดดเอโอ้ยเบิงติก่อนมบงเหวเบิ้งเราตัวผ่าดอยู่ก่อนหัวคนละเนาะเออเอาไอ้หักคัะล่ะ หากอีกแล้วไม่เช้ากันนี่เอ้ยไดี๋ยนเดียวเดียวตเดินทางนั้น ไ่าบ่ายที่ฮาดไม่ก็บอกครับยานุวัวน์ัไกอ้ยสมุตไอ้สมนุกกามันเข้าคกาลยเอามาแม่แม่จีไถ่ปวดละเมื่อยแล้วโซสู้ส้ว้าวยดยอดพี่น้อง นี่แหละยาไทยทองของแท้บมจะเป็นต้องอ่ะบมจะเป็นต้องไปกินดีท็อกซ์ดีแท็กเพรื่รอลดควานนมอ้วนเนาะกินนี้ก็ได้ประมาณสองโลต่อคนนี่ก็ไปห้องน้ำบอทันละนี่เบกกิบบอนเบกเหม่อไปาทุกคนปไปแก่งวางเลียบไปไหมหลังเรียบจี มาลินจีลินจีบันนอกไปไป,ไป <c oughs> ลุยเจ้าปลาแดงเนาะจากน้อยไปลุย <c oughs> เขาชงเจ้าได้เสียงิคสิทธ์เด้อคน